เมนูง่ายๆ บ้านๆ แบบกินมาแต่น้อย หมกไก่ใส่ข้าวเบือ แต่ว่ามื้อนี้เอื้อยบ่มีใบตองเด้ ตำพริกข่าตะไคร้ให้แหลก แล้วก็ตามด้วยข้าวเบือ ก็คือข้าวเหนียวแช่น้ำนั่นล่ะจ้ะ ตำให้เพิ่นแหลกเลย ก็ตามด้วยหอมแดงกับกระเทียมจ้ะ ตำต่อไป ไก่ก็เลือกส่วนที่มักได้เลย เอื้อยใส่อันที่เป็นเศษๆ ไก่รวมๆ กัน มีหนังมีเนื้อนั่นนะ แล้วก็เครื่องในไก่นำ แล้วก็เอามาใส่กับข้าวเบือ ปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลา ปลาแดก ส่ำนี้ละ แล้วก็ใส่ใบบักขี้หูดลงไป ตามด้วยต้นหอม โคเลโคเลให้เพิ่นเข้ากัน แต่ว่าถ้าสิให้หมกไก่แซ่บกว่านี้เนาะ ต้องใส่หยวกกล้วยแหม แต่ก็นั่นละ มันสิไปหาไสล่ะ ก็คือหยวกกล้วยเพิ่นหายากล่ะจ้ะ เอื้อยก็เลยบ่ใส่ ใส่แต่หอมบั่วนี่แทน เอื้อยๆ แม่นหยังหอมบั่ว อันต้นหอมนี่ล่ะจ้ะ เข้ากันดีแล้วก็เอาใส่ภาชนะเพื่อที่สิเอาไปนึ่ง เอื้อยก็ใส่หวดนึ่งซื่อๆ นี่ละ นึ่งมาได้จักเคิ่งทาง เอื้อยก็สิทำการคนๆ แหน่จักหน่อยให้เพิ่นเข้ากัน ย้านข้าวเบือบ่สุกนะ แล้วก็นึ่งต่อจนสุก ก็ใช้เวลาเติบจ้ะ มันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เฮาเฮ็ดนำ ส่ำนี้ก็เรียบร้อย ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ปั้นคำเข้าแล้วก็คุยสวบเข้าไป บอกเลยว่าแซ่บ very good.